เมื่อบล็อกทำการปิดไปแล้วข้อมูลจะไม่มีการแก้ไขอีกนะครับ ดูข้อ 4 ครับ ทรัพย์สินดิจิทัลที่ออกแบบให้เป็นตัวกลางในการซื้อขายสินค้า ระหว่างประเทศนะฮะ อันนี้ก็ มีส่วนนะฮะ มีส่วนให้ 50% นะฮะ เพราะว่าไม่จำเป็นจะต้องระหว่างประเทศนะครับ ในประเทศได้ไหม ได้นะฮะ มันไม่ได้จำกัดว่าจะต้องใช้ในประเทศไทยกับประเทศอเมริกาเท่านั้น ใช้ในไทยในไทยก็ได้นะฮะ หรือใช้ในไทยกับประเทศอื่นก็ได้ ฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดข้อนี้คือ สินทรัพย์ดิจิตอลนะฮะ ที่ออกแบบให้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนโดยกระจายศูนย์นะครับ โอเคนะครับไปดูข้อที่ 2 กันนะครับ ข้อที่ 2 คริปโตเคอเรนซีทำงานอยู่บนเทคโนโลยีใด อันนี้เมื่อกี้เผลอพูดไปแล้วนะฮะ คำตอบคือเทคโนโลยีบล็อกเชนนะฮะ บล็อกเชนทำงานอยู่บนบล็อกเชนนะครับ